สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วค่ะวันนี้อยู่กับพี่คิววันนี้นะเราจะมาเล่นเกม เออเกม Free Fire กันนั่นเองครับ ซึ่งเกม Free Fire มันจะมีรูปแบบนี้เลยเลยที่ผมชอบมา นี่ ว่า ว่า เปิดโอเคเดี๋ยวเราจุดระเบิดกันกัน แล้ว โอเคมาท่านผู้ชมเกมผมน่าจะแหลกนิดนึงนะ เกมผมแหลกท่านผู้ชม เออเดี๋ยวก่อน เออเอาเวลามัน ตาย มาท่านผู้ชมเออเอา หายอ่ะ กดตรงนี้ปล่อยใช่ไหม หนึ่งศูนย์ไป ก็ reload นี่เห็นไหมเป็นรูปเดิมเลยแต่ว่าเป็นรูปบังกรครับเมื่อกี้ท่านในรถซิ่งด้วย อ๋อนี่เราอยู่ในเครื่องบิน ถ้าใครอยากเล่น Free Fire เป็นจริงก็ ก็ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปครับ โอเคเดี๋ยวก่อนไปอึ๊บ โอ้ รู้สึกเหมือนกันนะถ้าเป็นจริงนี่คงเป็นลมตายเลยนะ อือหือ ลงตรงไหนดี ไม่ต้องหาสิ่งของอ่ะ นี่โอเคปล่อยอึ๊บ โอ้ยเป็นจะเป็นลมแล้วผม สูงเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรให้เก็บตรงนู้น มีให้เก็บ ใช่ไหม มีให้เก็บ ดูนะ นี่มัน นี่มัน มันขอชื่อเลย อ่าดูได้เสียงนะ นี่เพื่อนเราเปล่าอ๋อเพื่อนเรา ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมเอ้าอุ้ยเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวก่อนทำชมแอบก่อนดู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  ต้องรีบต้องรีบ ไหนรถน่ะ มันมีรถใช่ไหมใช่หรอหรือว่าแมปหรือว่าผมหาไม่เจอเอง เหมือนเขาออกไปแล้วเนาะท่านผู้ชมรถ ก่อนเนาะเออ อุ้ยเจ็บนะ โอ้เดี๋ยวก่อนมาส่งได้นี่นะ เอื้อ วันนี้คือว่าเขาสอนอยู่ใช่ไหม โอเค ขอบคุณ อุ้ย รถหน้าอยู่ไหนท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเกิดเล่น Free Fire แล้วก็เจอรถก็คอมเมนต์บอกด้วยเหมือนเขาเอาออกไปแล้วอะท่านผู้ชม อืมไอ้เพื่อนเปล่าเนี่ย น่าใช่ ทาน อ้าวจริงไม่ได้ กระสุนหมด โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว อืม กูไลก็อยู่ ช่วยด้วย <laughs> มีรถด้วยเหรอ ฮะ ตลก วิเหล็กอะ แตกมากท่านผู้ชมตอนนี้ ใส่รถนะมองไม่เห็น ผมจะเมื่อยขาแล้วเนี่ยโอ้โห เล่นในโทรศัพท์ครับท่านผู้ชม ก็นะ ให้อุโมงค์นี้มันมีรถเอาไว้ไหม สำรวจตัวทั่วแมปหน่อย เออ คืออะไรอ่ะ ไม่มีนี่ด้วยนี่มีจุดกระสุน เอามาให้ก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเจ็บนะเฟ้ย เฮ้ยต้องรีบต้องรีบต้องรีบ เฮ้ยเหนื่อย รถล่ะ รถอยู่ไหน รถมอเตอร์ไซค์ของเขาหายไปไหนอ่ะ หรือว่ามัน แต่ว่ามันสุ่ม นั่นไง โอ้โห อยากได้อะท่านผู้ชมแล้ว มีเขาด้วย ไม่ต้องเพื่อเดี๋ยวก่อนดูแผนที่แป๊บรถ ไม่มีแผนที่ของรถเลยเหรอ อ้าว เอานั่นไงเพื่อนทิ้งรถมาให้เราแล้ว ต้องรีบก่อนคนจะมาขโมย กระโดดนี่เร็วกว่าเอื้อ เจ็บ ต้องรีบต้องรีบ โอเคท่านผู้ชมผมโอเคขับได้ นี่ โอ้ แล้วก็รถไฟนะท่านผู้ชม อยู่ นี่ แรงจริงๆอ่ะเดี๋ยวหารถคันอื่นแป๊บ ผมต้องหารถคันอื่นคันนี้มันไม่แรงอ่ะ มันจะมีรถแรงหนึ่งคันนะสองคันเปล่าเนี่ย อ้า พังไหมนั่น มีรถอีกไหม แต่ที่เราก็เร็วตามนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเจอสมบัติ มีมีปืนมีอะไรไหม ไม่มีอ่ะ ช่างช่างมัน คืออะไรอ่ะ เหมือนได้เสียงตื้ออยู่ สวัสดี <laughs> อือเอ้า <laughs> รถตุ๊กตุ๊ก ก่อนเบรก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 ไหนอะศพ ศพหายของเออ ก่อนนี่ไง ถึงแล้วกระสุนผมหมดเนี่ย อาจจะเห็นขวาเป็นเลขศูนย์ครับ เนี่ยกระบอก เยอะ ก่อนนะ ตุกตุกด้วยใช่ไหม ตลกอะรถตุกตุกขึ้นรู้ กัน ครับ มันตลกมากเลยครับท่านผู้ชมมันตุกตุก ซึ่งรถตุกตุกก็พัง เดี๋ยวผมหารถคันที่เร็วแป๊บคันนี้มันช้ามากเลยอะ ขับได้แค่สองสองเก้าสองเนี่ย เก้าสิบสองอะ คิดว่ามันเร็วไหมอะ ถ้าเกิดเร็วก็คอมเมนต์บอก อย่าพูดเลย ท่านผู้ชมครับตรงนี้คิดว่ามันเหมือนสะพานรถไฟไหมเนี่ยมันเหมือนน่ะท่านผู้ชมถ้าใครขึ้นรถไฟแล้วเห็นเป็นแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกด้วยครับ ผมนี่ชอบนั่งรถไฟนะถ้า ผมถ้าท่านผู้ชมมันยังไม่เห็นคลิปผมตอนทำคลิปรถไฟใน Facebook ก็ ก็เข้าไปดูแล้วกดไลค์ให้ผมด้วยครับ อึ๊บ อึ๊บ เห็นไหม มาท่านผู้ชม ก่อนนะ เฮ้ยมันแหลกไปนิดนึงอ่ะ ก่อนผมลงนี่ได้ไหมลงได้ โอ้โห เฮ้ยเบรกเบรกเบรกมันมีเรืออยู่ด้วยอ่ะเห็นไหม มีผีไหมนะ เฮ้ยเบรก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  อ๋อเรือมันเกยตื้น เรือเกยตื้นท่านผู้ชม มีรถดูอยู่สองคันที่ผมยังยังไม่เจอครับ คืออะไรอะเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวผมเดี๋ยวจอดรถแป๊บ ไหน เฮ้ยนี่มันวงนี่นี่ เฮ้ย ไหนวงอะ นั่นเหรอ ไม่เห็นวงเลยทั้ง ว่านะมันเห็นแล้ว โอ้นั่นเหรอ นั่นเหรอวง สีแบบนั้นอะคือต้องรีบต้องรีบ ต้องรีบไปตรงไกลที่สุดครับท่านผู้ชมถ้าเราเห็น ถ้าเราแบบเห็นอะไรนะเห็นสีฟ้าๆอ่อนอะในแผนที่ แต่ถ้ามองเป็นแต่ถ้ามองในเกมก็ น่าจะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับต้องมองในแผนที่มันแล้วก็แค่กดตรงแผนที่เนี่ยวงวงวงก่อนต้องรีบ ปุ๊กเปรียก เอาทำไม เฮ้ย เฮ้ยไหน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  เอาไม่ทันอ้า อืม เนี่ยผู้ร้ายขับรถชน ชนชนชน ชนชน อืม ต้องรีบก่อนวง นั่นคืออะไร เออ อ้า อ้า เรื่องสักล้อ โว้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 จะกิ้งไหมเนี่ยมันเอากิ้ง โอ้ย โอ้ย อ้า โอ้ย จอดรถก่อน เฮ้ยขับรถ เออ อืมอ้า ตกแล้วท่านผู้ชมมา มาเนี่ยเห็นผู้ร้ายแล้ว อืม อืม มา มายกล้อ อือ อือ รถติดรถติด นั่นยังเห็นได้เสียง ตื้อตื้อเนี่ย ดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยวง วงมันเริ่มมาใกล้เราแล้ว ต้องรีบต้องรีบ ก่อนนะ ใช้ปืน ต้องรีบ รีบแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องรีบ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  คนอยู่ไหม ไม่มี อืม แต่ท่านผู้ชมยิงได้คนนึงแล้ว หรือไม่ใช่สิหลายคนแล้ว นั่นไงกล่อง ว่าไม่น่าปลอดภัยแล้วอ่ะ นี่ เยอะ เยอะมากท่านผู้ชม กล่อง ไม่ปลอดภัยแล้ว นั่นไงวงมาใกล้เราแล้วต้องรีบต้องรีบ น่าเห็นไหม ก่อน นั่นไง ตรงนี้ ที่ถูกแล้ว ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก มา จึ๊บ มันคืออะไรอ่ะ เออ อือ ไม่มีต้องรีบคืออะไรอ่ะ ฮะ กระสุนหนึ่งร้อย เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชม กระสุนหนึ่งร้อยเลยท่านผู้ชม นี่ใช่ไหม มาเด็กครับ อือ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  ไม่มีนะ ไป กระสุนหนึ่งร้อยอ่ะท่านผู้ชม เอาพลาด จ้า กดนะท่านผู้ชม ปึ๊บกระโดดกระโดด อึ๊บ หลบก้อนหินดิ เฮ้ยวง วงวงวงนั่นนั่นน่ะแต่ถ้าเราเห็นแบบนี้แปลว่าวงครับ เราเห็นสีฟ้าแบบนั้น วงมันบีบลงอ่ะ จะทำยังไงอ่ะ ยิงวงได้ไหม อะอะ วงวง ไม่เอาเดี๋ยวกระสุนหมด โอ้โห เจ็บนะ อ้าว ตายแล้ว บัก เฮ้ย เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนปืน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยเราจะรอดไหมเนี่ย เราจะรอดนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูตอนฉากจด จด จบ รถของผมก็ติดไว้นั่นตรงนู้น เราจะแพ้ใช่ไหมเนี่ยคะสรุป อ่ะแพ้ก็คือแพ้หรือว่าไม่แพ้ วงมันช้า เนี่ยตรงนี้จะเร็วไปนิดนึง นั่นน่ะเร็วมาก อ่า เร็วมาก อ๋อเราก็ต้องมาตรงนู้น เนี่ย เห็นไหมได้เสียงไหมท่านผู้ชมตื้อตื้อนะ ไปดูก่อนยิง ยิง เอาเราเข้าไปตรงนู้นทำไมอ่ะ ก็มาใกล้ขึ้นแล้วท่านผู้ชม อ้า ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ต้องรีบโอ้โห ขนาดใกล้มากแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม วงมันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ตรงนู้น อ้า ชอบจบท่านผู้ชม Go ending Go ending ครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวกับ YouTube เนี่ยอันนี้ เราได้ที่หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องชิวค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิว ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย